มิซอลซีล TV
เช้าแล้ว
มิซอนไปไหนเนี่ย อุ้ยแมวหลุด โอ้ยเซเลอร์มูนใครเปิดผ้าม่านนี่
แม่ดูนั่นดิ
ฮะ อะไร เฮ้ย เฮ้ยซอน ทำไมท้องฟ้าเป็นเงี้ย
แม่ดูข้างบนนี่ มียู
ไหน
เอฟ โอ ด้วย
ไหน อุ้ยนั่นก็มี นั่นก็มีซอน ไหนตรงไหน เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ซอน อยู่ข้างบน
มันเราอะ ใหญ่มาก
ทำไมเป็นเงี้ย
ลองมาดู
วันนี้มันวันอะไรอะ
วันพระวันพระวันพระ
จริงเหรอ วันพระแล้วเป็นงี้เหรอ อุ้ยบ้านหลังนั้นสวยมาก โอ้เดี๋ยวนะมีดาวกี่ดวงนับที่หนึ่งสองสาม สี่ห้า เฮ้ยน้องซอนไปเรียกพี่ซีนมาดูเร็วเดี๋ยวมันหายไปแน่ๆ ไปเร็วไปเรียกมาดูเร็ว อุ้ยนี่วันอะไรเนี่ย อุ้ยยังมีนกอยู่ตรงนั้นด้วย อุ้ย โอ้ คุณแม่มองไม่เห็นน่ะ ที่ทุกอย่าง
แม่มีเครื่องบินนอนด้วย
ไหน
ตรงนั้นน่ะ
ไหนแม่หาไม่เจอ
แม่
ไหนน้องซอนเฮ้ย ได้จริงๆด้วยเลย
แม่ไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยนายมาอีกลำแล้วมิซอนมาอีกลำแล้ว น้องซอนไปบอกพี่ซีนเร็วไปไปหาพี่ซีนกัน
เออไม่ไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วให้พี่ซีนดู พี่ซีน พี่ซีน ซีนข้างนอกไปดูเร็ว มาดูท้องฟ้าเร็ว ซีนดูนะ ซีนดูนะ นั่นไงดูดิ เห็นมั้ย
อ่าโอ้
ซีนดูดิ ซีนออกมาดูเร็ว สวยมากวันนี้มันวันอะไรเนี่ย
วันพระ
พระ
เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย โอ้สวยจริงๆเลย
โอ้แม่ ยู เอฟ โอ
โอ้โห ยู เอฟ โอ ใหญ่มาก สวยอะอยากให้ท้องฟ้าเป็นแบบนี้ตลอดไปเลย
สวยเลย โอ้ยมากินเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มั่งไปดูทางนู้นสิแม่อยากเห็นเต็มๆไปดูสิ
อ้าว
ไปไหนอะไรหรอ ฮะ อ้าว อ้าว หายไปไหนแล้วมีซอน
แต่มันหายไปหมดเลย
โอ้ มันหายไปแป๊บเดียวเองอะ
วันนี้มันเริ่มแปลกๆนะ
นั่นน่ะดิ
เราควรจะทำยังไงดี
ไม่รู้อ่ะมันนี่แปลกจัง แปลกๆถ้าไม่มีอะไรก็เข้าบ้านแล้วโอ้โหอุตส่าห์จะมาดูดู ยู เอฟ โอ ข้างใต้หลังคาสักหน่อยหายไปแล้วอ่ะ
เราควรจะเร็วกว่านี้
อืมนี่แต่เมื่อกี้เราก็ไปตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็วิ่งมาแป๊บเดียวเองนะเราแค่จะมาใส่รองเท้าเองอ่ะ เซ็งเลย ไปงั้นเข้าบ้านกันเถอะ
มาดูปลาไหม
ไหน โอ้ ไปเข้าบ้านกันเถอะ หายไปเฉยเลยเนาะ